ไปดูความเคลื่อนไหวของศึกไทยลีกนัดที่ ยี่สิบหกในสุดสัปดาห์นี้หน่อยนะครับ
ครับผม
จะมีการใช้ วี เอ อาร์ นะครับ Video Assistant นะครับ Referee นะฮะก็สามคู่ด้วยกัน
ครับ ครับผมก็ต้องบอกว่ามีสามคู่
นะฮะ อืม
วี อาร์ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับเริ่มที่วันเสาร์ที่สี่สิงหาคมเนี่ยจะไปที่สามอ่าวสเตเดียมนะครับในเกมระหว่างพีทีประจวบพบกับราชบุรี
อืม ครับ อืม อืม
ขณะที่วันอาทิตย์นะครับก็จะใช้สองคู่ด้วยกัน
อ่า
คู่แรกเนี่ยเป็นนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี นะครับพบกับทางฝั่งทูแบงคอกยูไนเต็ด
อืม อืมอืมอืม
ขณะที่อีกหนึ่งคู่เนี่ยเป็นระหว่างสุพรรณบุรีพบกับ เอส ซี จี เมืองทองก็ดูกันว่า วี อาร์ ช่วงหลังก็เอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะควันหลงจากบอลโลกที่ใช้ได้อย่าง perfect หลายๆประเทศ
ใช่ อืม อืมอืม อืม ครับ
ก็นำมาใช้กับประเทศตัวเอง
อืมอืมเพราะว่าก็ก็ก็คือมันมีผลดีต่อต่อความยุติธรรม
ครับผม
และที่สำคัญไทยลีกก็แจ้งไว้แล้วด้วยว่าปีหน้าเนี่ยจะมีการใช้ทุกคู่ทุกสนาม
ครับ ครับผม
ก็ถ้าจัดรูปแบบแบบนี้ให้ วี อาร์ กระจายกระจายเป็นหลายๆคู่หลายๆสนามเนี่ยก็จะได้ดูความพร้อมมาด้วยเหมือนกันว่าว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันจะตอบโจทย์ได้ไหมแค่ไหน
ครับ ใช่
แต่ที่ผ่านมาผมก็มองว่าโอเคนะสำหรับวี
ครับ
อาร์ หลายๆเกมที่ที่ที่เหมือนจะมีข้อกังขาเรื่องการตัดสินก็
อ่า
วี อาร์ เนี่ยเข้ามาช่วยเป็นพระเอกประจำงานของแมตช์นั้นประจำเลย
แต่ก็ยังมีอย่างอย่างที่ต้องช่วยกันปรับช่วยกันแก้เพราะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับวงการฟุตบอลไทยพอสมควรนะครับก็ดูกันว่าในซีซั่นหน้าเนี่ย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ครับ
ทางฟุตบอลไทยของเราเนี่ย
อืมอืมอืม
จะนำ วี อาร์ มาใช้แบบประโยชน์ได้เต็มๆเลยหรือเปล่าครับผม
ใช่ฮะ